สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวปุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง 12 ส่วนประกอบสำคัญนะครับ ถ้าคุณอยากเทรดตามระบบนะครับ แต่ไม่ต้องมีนะฮะ ผมได้ไอเดียมาจากเล่มนี้เช่นเคยนะฮะ Automated Stock Trading Systems นะของคุณลอเรน เบนสดอฟนะฮะ เขาได้พูดถึงนะฮะ เป็นบทที่ ว่าด้วยการสร้างระบบเทรดนะครับ ผมว่าเล่มนี้ดีนะเดี๋ยวผมจะเอา ไอเดียที่เขานำเสนอมาแชร์ท่านฟังอย่างแบบหลายเรื่องแล้วกันนะ คงไม่ทั้งบทหรอก คงไม่ทั้งเล่มหรอกเดี๋ยวจะ เพราะว่าผมคงอ่านไม่เข้าใจทุกเรื่องครับ แต่มีบางเรื่องที่ผมอ่านแล้วเอ้ยมันมีประโยชน์นะสำหรับ คนที่อยากจะเทรดตามระบบครับ ผมว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับ 12 ครับ บทนี้ก็เรียกว่า 12 ส่วนประกอบนะครับ The 12 Ingredients of Every Trading System นะฮะ เป็นเหมือนส่วนประกอบสำคัญนะครับ ของระบบเทรดที่จำเป็นต้องมีนะครับ คือเป็นเรื่องราวของ your objective ครับ your belief trading universe filter setup ranking entry stop loss re-entry profit protection profit taking แล้วก็ position sizing นะฮะ 12 เรื่องครับ ต้องมีนะครับ ระบบเทรดหนึ่งนะ ดู detail ครับ your belief your objective ข้อแรกนะ your objective ฮะ วัตถุประสงค์คุณฮะ คุณเข้ามาเทรดเพื่ออะไรครับนะฮะ เทรดเพื่อที่จะสร้างความมั่งคั่งไหม หรือว่าเทรดเพื่อที่จะ สร้าง passive income นะฮะ หรือว่าเทรดเพื่อที่จะ สร้างสังคมมา มันก็มีหลายทางนะ เทรดเพื่อต้องการความตื่นเต้น ระบุไว้ชัดครับ จากนั้นมันจะ นำพาคุณไปสู่ความเชื่อครับ สมมุตินะ คุณมาเทรดเพื่อสร้างความมั่งคั่งคุณก็จะมี คุณต้องหาความเชื่อแหละที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งนั้นก็ง่ายๆครับ หาซิว่าต้นแบบอะ ที่คุณชอบอ่ะเขาใช้ระบบเทรดแบบไหนฮะ อย่างผมเองเนี่ย ผมศรัทธาพี่มาร์คเมเนวินี่ พี่มาร์คก็เอามาจากปู่โอนิลครับ CANSLIM ฮะ ปู่โอนิลก็เอามาจากดาวาส จาก เจสซี่ลิเวอร์มอร์ครับ ซึ่งเป็นการเทรดตามเทรนด์นะฮะ ก็จะมี ปู่โอนิลเขียนหนังสือ หรือพี่มาร์กก็จะเขียนหนังสือที่ เอากราฟหุ้นผู้ชนะในอดีตครับ มาแกะซิว่า มันทำตัวยังไง มันทำตัวยังไง โดยใช้เส้นค่าเฉลี่ยเป็นตัวจับ ใช้ volume เป็นตัวจับ และใช้ price pattern เป็นตัวจับครับ เพื่อที่จะอะไรครับ ระบุว่าจุดซื้อที่เราควรเข้าอยู่ตรงไหนครับนี่ฮะ ถ้าเรารู้ว่าจุดซื้อควรเข้าตรงไหน พฤติกรรมหุ้นผู้ชนะเป็นยังไงมันไปพักตัวตรงไหนและ มันมีขอบเขตของการวิ่งเป็นยังไงเนี่ย ถ้าเรารู้เราเห็นเราจำได้ มันก็จะ ทำให้เรานั้น มีความเชื่อครับ เขาบอกว่านะคุณลอเรนว่า belief มันจะ เป็นเรื่องเดียวกันกับการ backtest ครับ ถ้าคุณ backtest ด้วยการดูกราฟหุ้นผู้ชนะ มาอย่างมาก ๆ หรือคุณใช้คอมพิวเตอร์ก็ตามครับ ยิ่งคุณ backtest และคุณได้ ผลการ backtest ที่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ครับ belief คุณจะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ จากนั้นครับเป็นเรื่องของ trading universe ครับ ก็คือจักรวาลครับว่าคุณจะเทรดหุ้นเนี่ยเทรดสินทรัพย์เนี่ยนะที่มันตรงตาม belief คุณตรงไหนครับถ้าคุณจะเทรดตามเทรนด์เนี่ยแน่นอนครับ คุณต้องเทรดหุ้นฮะ หุ้นมีที่ไหนล่ะ บ้านเราก็จะมี ตลาด MAI มีตลาดเซ็ตนะฮะ หรือ คุณสามารถเทรด DR ได้เช่นกันครับ DR ก็เป็นหุ้นต่างประเทศหรือกองทุนต่างประเทศนะ หรือ ETF ได้เช่นกันครับ นี่ก็ สามารถจะเทรดได้เทรดตามเทรนด์ยาวๆได้เช่นกันนะฮะ ต่อมาครับฟิลเตอร์นะฮะฟิลเตอร์เนี่ยนะฟิลเตอร์คือว่าการคัดกรองครับ คัดกรองเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของการ ดูครับ ดูว่าเรื่องราวของสภาพคล่อง เรื่องราวของ volume ครับนะฮะ คุณต้องมีมาตรฐานตัวเองนะ ว่า หุ้นที่คุณจะเทรดนั้น มันจะมี volume การเทรด กี่ล้านหุ้นต่อวัน สภาพคล่องเป็นยังไงนะฮะ หรือ ถ้าคุณมีเงินน้อย คุณต้องเลือกตลาดที่มันเลือกหุ้นที่มันเหมาะสมนะฮะ กับจำนวนเงินที่คุณมีนะฮะ สภาพคล่องก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ volume การซื้อขายแล้วก็ ราคานะครับ ราคาที่คุณต้องเลือกนะ เพราะว่าถ้าคุณมีเงินเยอะก็ราคาหุ้นก็ซื้อได้เยอะหน่อยมานะก็ อาจจะเป็นราคาหลายสิบบาทนะหลักสิบขึ้นไป ถ้าคุณเงินน้อยก็อาจจะเป็น หุ้นที่มีราคา ต่ำกว่า 10 บาทได้เช่นกันวันนี้นะฮะ ต่อมาครับข้อ 5 คือ Set up ครับ Set up ก็เป็นตัวระบุ จุดซื้อคุณนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น Indicator ครับ Indicator นะฮะ ถ้าคุณตามเทรนด์ก็ต้องใช้ Indicator ช่วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ไม่ว่าจะเป็น Bollinger Band นะไม่ว่าจะเป็น Donchian นะ ไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆนานานะ หรือบางคนอาจจะใช้ Price Pattern ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Price Pattern ที่เรียกว่า Double Bottom Flat Base Cup with Handle หรือไม่ก็ 52 Week High ได้เช่นกันนะฮะ ต่อมาคือ Ranking ครับ Ranking ด้วยความที่ถ้าคุณสแกนนะ หรือคุณเจอ Setup ที่มันจำนวนมากมายเนี่ย เอ๊ะ ด้วยความที่ข้อสุดท้ายนะ position size คุณต้อง เขากำหนดว่า ต้องซื้อแบบที่ว่า 10 ตัวเนี่ย ใน แบ่งซื้อนะ 10 ตัวเท่านั้นได้เท่านั้นเนี่ย คุณจะยังไงดี คัดหุ้นตัวไหนที่คุณควรเข้าซื้อเป็นการ ranking นะจัดอันดับนะ อาจจะเป็นการจัดอันดับว่า หุ้นตัวนั้นน่ะ มันมี ความผันผวน แบบไหนนะฮะ มีความแข็งแกร่ง ทางแนวโน้ม ระดับไหนนะฮะ คือพูดง่ายๆคือเอามากสุดแล้วกันนะเอาความผันผวนน้อยสุดนะฮะ แนวโน้มแข็งแกร่งสูงสุดนะฮะ อาจจะมีการ overbought นะมากสุด oversold มากสุดครับซึ่งมันก็ต้องไปรับใช้ว่า setup คุณเป็นยังไงนะ setup ใช่ไหมคือไอ้ตัว ranking เนี่ยจะต้องสอดคล้องกับ setup คุณถ้าคุณซื้อแบบ ตามแนวโน้มเนี่ย คุณต้องเลือกหุ้นที่มีโมเมนตัมสูงสุดนะฮะเป็นผู้นำนะเป็นผู้นำนะ ถ้าคุณเป็นสาย short ต้องเลือกซื้อหุ้นที่มันนะครับ ที่มัน overbought มากสุดครับ ถ้าคุณอยากจะซื้อตอนกลับตัวครับซื้อแบบรับมีดนะ คุณต้องเลือกหุ้นที่มัน oversold มากสุดครับเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะ ของการ ranking จะลำดับเลือกหุ้นที่คุณควรจะซื้อเลือกสินทรัพย์ที่คุณควรจะซื้อนะฮะ ต่อมา entry ครับ entry เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการ คุณต้องการให้สินค้ามีการรับประกันมีอยู่ในสต็อกไม่ว่าราคาจะเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ใช้ อาจจะมีการ limit order นะอาจจะมีการตั้ง limit ไว้ที่ 20 เหรียญประมาณนี้ก็เป็นการจัดตั้งนะเป็นการกำหนดเงื่อนไขในการซื้อว่า จะซื้อยังไงนะจะซื้อตอนไหนนะฮะ ซื้อตอนตลาดปิดไหมหรือว่าซื้อตอนที่มันส่งสัญญาณเรามีโอกาสเฝ้าจอเลยหรือว่าจะแบ่งเงินซื้อที่ระดับนี้ตรงนี้ ยังไงนะนี่เป็นเรื่อง entry นะ ต่อมาครับ stop loss stop loss คือระดับราคาที่คุณจะต้องออกครับ หาก การเทรดนั้นมันสวนทางกับที่เราต้องการครับเพื่อได้ปกป้องเงินทุนเรานะฮะ ถึงมันคือเราต้องรู้จุดออกก่อนเสมอนะฮะ เช่นว่าคุณอาจจะมี กำหนดไว้ว่านะ ไม่ให้ขาดทุนเกิน 10% เนี่ยคุณต้อง มีการกำหนดเอาไว้เลยว่าจะหนีตรงนี้นะ หรือไม่ถ้าคุณมี indicator ที่มันมีกรอบการแกว่งที่ชัดเจนว่าเนี่ย ห้ามหลุด band ข้างล่างนะถ้าหลุด band ล่างก็ขายนี่ก็เช่นกันต้องมีครับ จำเป็นต้องมีครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า คือมือใหม่ส่วนบางคนนะ เขาแย้งว่านะผลลัพธ์ระบบที่ backtest เนี่ย มันจะไม่มีการตัดขาดทุนกันนะเนี่ย ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามที่เขา backtest สิดังนั้นไม่ต้องตัดขาดทุนเนี่ย ความจริงแล้วไม่ใช่ครับนะ backtest กับหน้าตลาดหน้างานจริงคนละเรื่องเลยนะหุ้นที่เกิดในอดีตแล้วเนี่ย การเคลื่อนไหวในอดีตเนี่ย มันก็จะไม่แบบ กำหนดอนาคตนะครับ มันก็ตลาดมันจะเคลื่อนไหวในแบบที่มันอยากจะทำนั้นเนี่ย การ stop loss เนี่ยนะ จำเป็นต้องมีครับและที่สำคัญบอกว่า stop loss จำเป็นต้องอยู่นอก ขอบเขตการแกว่งมันนะ เพราะว่าถ้าเราตั้งอยู่ในขอบเขตการแกว่งเนี่ยอันตรายครับ อาจจะ เกิดการ cut แล้วเด้งก็ได้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เขาแนะนำนะครับ ต่อมาครับ re-entry ครับนะฮะคือ หุ้นผู้ชนะเนี่ยนะ มันก็จะมีช่วงเวลาที่มันแกว่งแรงครับ ให้เราต้อง ให้ราคามันกระทบ stop loss และให้เราขายครับ แต่จากนั้นถ้ามันกลับมา เรียกว่าเรา cut แล้วเด้งแล้วกันนะ cut แล้วเด้งกลับมาเราจะซื้อตรงไหนครับ ต้องมีครับ ต้องมีการระบุนะครับว่าเออเนี่ยนะ ถ้าวันนี้ขายเนี่ย ถ้ารุ่งขึ้นมันกลับมาแล้วระบบบอกว่าให้เข้าเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องเข้าฮะต้องตั้งว่าเนี่ยถ้าขายไปแล้วเนี่ย ตั้งใหม่ซิว่าเออถ้าราคาถึงระดับนี้ฉันจะเข้าซื้อใหม่นะ ถ้ามันมาก็ต้องเข้านะครับ คือ ผมชอบที่พี่มาบอกว่ามีแต่มืออาชีพเท่านั้นครับ ที่สามารถสลัด อีโก้ทิ้ง แล้วเข้าซื้อหุ้นที่เขาเพิ่งตัดขาดทุนได้นะฮะเพราะว่าเขามา เพื่อทำเงินครับ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อที่จะ พิสูจน์ว่าตัวเองถูกนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้า เมื่อวานตัดขาดทุนไป แต่วันนี้มันกลับมาใหม่เว้ยต้องซื้อคืนนะฮะ เพราะว่าหุ้นผู้ชนะนั้นส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นหุ้นที่คุณขายไปนะฮะ มันจะ ไปต่อได้อีก หลายสิบอาจจะเป็น 100%เลยนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมเจอ ซึ่งทุกคนเจอเหมือนกันนะต่อมาข้อ10คือว่าคุณต้องมีการเรียกว่า profit protection นะครับ ปกป้องกำไรครับทำด้วยอะไรครับ ก็ง่ายๆคือ trailing stop นะฮะ ต่อมาครับ take profit ครับ 11 คืออะไรครับ ก็คือว่า คุณอาจจะมีการ ตั้งเป็นระดับ target price ได้เช่นกันนะครับ หรือไม่ ถ้าคุณเทรดตามเทรนเนี่ย ก็ต้องรอในตอนที่ราคามันกลับตัวครับนะฮะ หรือไม่ก็ต้อง เรียกว่า ถ้าเป็น CANSLIM ก็ใช้หลักการดู climax top นะฮะ ราคาเปิด gap อย่างรุนแรงครับ overbought สุดๆ ก็ต้องขายฮะ นี่เป็นหลักการที่เขาใช้เช่นกันนะ สุดท้ายคือ position sizing ครับ position sizing เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ให้ฟัง อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ ผมว่ามันดีนะ เพราะว่า เรื่องนี้เนี่ย มันต้องคือเขาบอกว่า position size นั้น มันต้องสอดคล้องครับ สอดคล้องกับ ความสามารถในการรับความเสี่ยงคุณฮะแล้วก็ผลตอบแทนตามเป้าหมายคุณฮะซึ่ง มันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากนะครับ สำคัญมากเลยที่คุณจำเป็นจะต้อง ใช้มันให้ดีครับ เพราะว่า ถ้าคุณใช้แล้ว โดยไม่เคารพความเสี่ยงนะจะอันตรายได้ครับ มองเกมยาวครับ รอดไว้ก่อนนะ แล้วก็ มองเกมยาวว่า ถ้าเราอยู่รอดได้นานพอเนี่ยโอกาสที่จะปั้นพอร์ตทบต้นก็มีเช่นกันคือเอารอดไปก่อนแล้วก็อาศัยการทบต้นจะดีกว่าเดี๋ยวประเด็นนี้จะมาเล่าสู่กันฟังอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะเล่มนี้น่าสนใจนะครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ